สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชริมาหาร วันนี้นะคะจะมาพูดถึงการเขียนบันเทิงคดีค่ะ เรื่องแรกนะคะ เป็นเรื่องต้นฉบับชื่อเรื่องว่า รางวัลสำหรับผู้ซื่อสัตย์ค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆไกลออกไป มีวินเซนต์อาศัยอยู่ วินเซนต์เป็นชายซื่อสัตย์ เป็นช่างทาสีฝีมือดี เขาทาสีผนังเรือและบ้านด้วยความซื่อสัตย์และความขยัน วินเซนต์เขาเป็นคนยากจน มีบางคืนที่เขาต้องเข้านอนด้วยความหิวโหย แต่อย่างไรก็ตาม เขาไม่เคยขอเงินลูกค้าเขามากมาย เขาจะทำงานหนักและพอใจในสิ่งที่เขาได้รับ วันหนึ่ง มีนักธุรกิจมาพักที่หมู่บ้าน เขาและครอบครัววางแผนที่จะอยู่ไม่นาน นักธุรกิจเข้ามาด้วยรถม้าที่แพงที่สุด และรถลากหลายๆคันได้ตามเข้ามา เต็มไปด้วยอาหารและเสื้อผ้า ชาวบ้านพากันยืนดูอย่างตะลึง เช้าวันถัดมา นักธุรกิจได้เรียกวินเซนต์มาหา ขณะที่วินเซนต์จะเดินไปบ้านนักธุรกิจ เขาได้พบเพื่อนของเขาชื่อทอม สวัสดีวินเซนต์ นายมาทำอะไรที่นี่ สวัสดีทอม ฉันมาบ้านนักธุรกิจ เขามีงานให้ฉันทำ โอ้ งั้นเหรอ งั้นฟังฉันนะ เขารวยมาก นี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี นายต้องคิดเงินเขามากกว่าที่เคยคิดคนอื่น ฉันมั่นใจว่าเขาจ่ายนายได้แน่ ไม่ทอม ฉันไม่สามารถคิดเงินเขามากกว่าที่คิดเงินคนอื่นได้ นั่นถือว่าเป็นการโกง นายรับคำแนะนำฉันไปเถอะนา ฉันเข้าใจความหวังดีของนายเพื่อน แต่ว่าฉันพอใจกับค่าจ้างที่ฉันได้รับแล้ว แล้ววินเซนต์เดินเข้ามาที่บ้านนักธุรกิจ เขาตกตะลึงมาก เพราะมันคือปราสาทหลังใหญ่ สวัสดี นายคือวินเซนต์ช่างทาสีใช่ไหม ใช่ครับ คุณมีงานให้ผมทำงั้นหรอ ใช่ คนดูแลเรือของฉันไม่อยู่ เขาจะกลับมาพรุ่งนี้บ่าย ฉันต้องการทาสีเรือ นายทำให้เสร็จคืนนี้เลยจะได้ไหม ได้ครับ ผมทำได้ เรืออยู่ที่ไหนครับ โอ้ นายยังไม่บอกค่าจ้างเลย ผมคิดค่าจ้างเรือ4 เซนต์ครับ ผมคิดน้อยกว่านี้ไม่ได้ แล้วนักธุรกิจก็เอาค่าจ้างให้วินเซนต์ วินเซนต์มาที่แม่น้ำ เขากำลังเริ่มทาสี แต่ว่าเขาเห็นรูอยู่ที่กลางเรือ โอ้ นั่นมันอันตรายมาก ฉันต้องซ่อมมันก่อน จากนั้นเขาจึงทำการซ่อมเรือแล้วจึงทำการทาสี เขาทำโดยไม่คิดค่าแรงเพิ่ม แล้วเขาก็ไปเรียกนักธุรกิจมาดูเรือ นายทำได้ดีมากวินเซนต์ ฉันให้เพิ่มอีก4 เซนต์ ถ้าฉันมีอะไรให้ทำ ฉันจะเรียกนายอีกนะ เช้าวันต่อมา ครอบครัวนักธุรกิจออกไปล่องเรือ เขาโบกมือลาภรรยากับลูกของเขา แล้วเดินกลับมาที่บ้าน เขาได้พบกับคนดูแลเรือของเขา ท่านมาถึงที่นี่เร็วมาก ใช่ ครอบครัวฉันเพิ่งออกไปล่องเรือเที่ยวชมหมู่บ้านครั้งแรก ฮะ อะไรนะครับ ไม่นะ ผมเห็นเรือมีรู คิดว่าจะกลับมาซ่อมในวันนี้ อะไรนะ ไม่นะ ภรรยาฉัน ลูกฉัน จากนั้นนักธุรกิจก็วิ่งไปที่แม่น้ำ แล้วตะโกนเรียกภรรยากับลูกอยู่หลายครา เขาได้แต่นั่งเสียใจและโทษตัวเอง ขณะที่เขากำลังนั่งโทษตัวเองอยู่นั้น ภรรยาและลูกๆของเขาก็ได้กลับมาอย่างปลอดภัย เป็นไปได้อย่างไร ตอนนั้นฉันยังเห็นรูที่รั่วอยู่กลางเรืออยู่เลย ผู้ดูแลเรือได้เอ่ยขึ้น นักธุรกิจคิดขึ้นได้ ว่าต้องเป็นฝีมือของวินเซนต์แน่ๆ เขาจึงเรียกวินเซนต์มา วินเซนต์รับนี่ไป นี่คือรางวัลของนาย ทอง100แท่ง รางวัลสำหรับคนซื่อสัตย์ นายได้ช่วยชีวิตครอบครัวของฉันไว้ นายซ่อมเรือ นั่นไม่ใช่หน้าที่ของนาย แต่นายก็ไม่ได้คิดค่าแรงเพิ่ม แต่ท่าน ทอง100แท่งมันเยอะเกินไป แต่ยังไงก็เทียบไม่ได้ที่นายช่วยชีวิตคนไว้วินเซนต์ รับไปเถอะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่มีความซื่อสัตย์ย่อมมีคนชื่นชมและได้ค่าตอบแทนเสมอ การวิเคราะห์การเขียนบันเทิงคดี 1. ชื่อเรื่อง เรื่องรางวัลของผู้ซื่อสัตย์ 2. เปิดเรื่อง เป็นการเปิดเรื่องด้วยการพรรณนา 3. การดำเนินเรื่อง เป็นการดำเนินเรื่องแบบตามลำดับปฏิทิน คือการเล่าเรื่องตามลำดับเวลา 4. การปิดเรื่อง เป็นการปิดเรื่องแบบสุขนาฏกรรม เพราะวินเซนต์ได้รับค่าตอบแทน เศรษฐีก็มีความสุขที่ครอบครัวปลอดภัย 5. การสร้างตัวละคร เป็นการสร้างตัวละครแบบสมจริง ถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นผู้ซื่อสัตย์ 6. การสร้างลักษณะนิสัยของตัวละคร บอกลักษณะนิสัยโดยการกระทำของตัวละครนั้นๆ 7. แนวคิดของเรื่องคือ ผู้ที่มีความซื่อสัตย์ย่อมมีคนชื่นชมและให้ค่าตอบแทนเสมอ 8. ฉากของเรื่องคือ หมู่บ้าน บ้านเศรษฐี แม่น้ำ 9. กลวิธีการใช้ เป็นการบรรยายโดยผู้แต่ง และมีบทสนทนาของตัวละคร 10. เป็นการใช้ภาษาสมจริง สอดคล้องกับตัวละคร ใช้เป็นบรรยายโวหาร เรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาใหม่ ชื่อเรื่องว่า เด็กชายสายฟ้า สวัสดีครับ ผมชื่อสายฟ้า ผมอยู่กับแม่ครับ แม่ผมทำอาชีพกวาดถนนครับ เลิกเรียนทุกวัน ผมจะรีบกลับไปช่วยแม่กวาดถนนทุกวัน ทำทุกอย่างที่ช่วยแบ่งเบาภาระแม่ได้ ผมไม่อยากให้แม่ต้องเหนื่อย บางครั้งผมก็เคยคิดน้อยใจในโชคชะตาตัวเอง ที่ไม่เคยได้เล่นเหมือนเด็กคนอื่นๆ แต่ผมคิดเสมอว่าคงมีหลายคนที่ยังลำบากเหมือนผม และก็ยังมีคนที่ลำบากกว่าผม ผมยังโชคดีที่ยังมีแม่ที่เป็นความสุขของผมในทุกๆวัน ไดอารี่ของสายฟ้า เสียงดังกริ๊งกริ๊ง ถึงเวลาเลิกเรียนแล้ว สายฟ้าก็รีบปั่นจักรยานคันเก่าโคลงเคลงไปหาแม่ที่ถนนหน้าตลาด ระหว่างทางเขาได้เห็นกระเป๋าเงินตกหล่นอยู่ เขาเก็บขึ้นมาพร้อมกับเปิดดู พบว่ามีเงินอยู่จำนวนมาก โอ้ พระเจ้า นี่มันเป็นความโชคดีของเราที่เก็บได้ คงทำให้แม่กับเราอิ่มได้อีกนาน จากนั้นสายฟ้าก็รีบไปกวาดถนนช่วยแม่ สวัสดีครับแม่ ผมเลิกเรียนแล้วครับ วันนี้มีการบ้านไหมลูก มีครับ แต่ผมจะช่วยแม่ทำงานก่อนครับ หลังจากทำทุกอย่างเสร็จ สายฟ้ากับแม่ก็พากันกลับบ้าน สายฟ้าได้บอกกับแม่ว่า แม่ครับ วันนี้ผมเก็บกระเป๋าเงินได้ มีเงินอยู่มากพอสมควรเลย เราเก็บไว้ใช้ไหมครับ ไม่สมควรนะครับลูก ของคนอื่นเราจะเอามาเป็นของตัวเองไม่ได้ เราต้องคืนเจ้าของเขานะ แต่เงินนี่ทำให้เรากินอิ่มหลายวันเลยนะครับแม่ ไม่ได้นะ ลูกลองคิดดูสิ ถ้าลูกทำเงินหายบ้างแล้วไม่ได้คืน ลูกจะรู้สึกอย่างไร ของคนอื่นเขาก็หามาด้วยความลำบากเหมือนกัน ถ้าเขาคนนั้นมีเงินแค่นี้ทั้งชีวิตล่ะลูก จากนั้นสายฟ้าก็ทำหน้าครุ่นคิดแล้วเดินเข้าห้องไป วันต่อมาสายฟ้าได้นำของกินมากมายมาให้แม่ พร้อมกับยื่นเงินให้ แม่จึงคิดว่าสายฟ้าเอาเงินที่เก็บได้ไปใช้ เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่สถานีตำรวจ คุณตำรวจครับ ผมเก็บกระเป๋าเงินได้เลยนำมาแจ้งครับ ในขณะนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังมาแจ้งความว่ากระเป๋าเงินหาย นี่ใช่กระเป๋าเงินของคุณไหมครับ เด็กคนนี้เก็บได้ ใช่ค่ะ คุณตำรวจ จากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็ขอบคุณสายฟ้า พร้อมกับให้เงินเป็นค่าตอบแทน เขาชื่นชมสายฟ้าด้วยความเอ็นดู สายฟ้าได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้แม่ฟัง แม่ก็นึกว่าลูกเอาเงินเขาไปใช้เสียอีก ลูกแม่เก่งที่สุดเลย ผมจำที่แม่สอนได้ดีครับ ต่อไปผมจะทำตามคำที่แม่สอนครับ แม่ยิ้มด้วยความภูมิใจ พร้อมกับโอบกอดสายฟ้าที่เป็นเด็กที่มีความซื่อสัตย์เช่นนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่มีความซื่อสัตย์ย่อมมีคนชื่นชมและมีค่าตอบแทนเสมอ การวิเคราะห์การเขียนบันเทิงคดี 1. ชื่อเรื่อง เรื่องเด็กชายสายฟ้า 2. เปิดเรื่อง เปิดเรื่องแบบบรรยายด้วยคำพูดของตัวละคร 3. การดำเนินเรื่อง เป็นการดำเนินเรื่องตามลำดับปฏิทิน คือการเล่าเรื่องตามลำดับเวลา 4. การปิดเรื่อง เป็นการปิดท้ายแบบหักมุมหรือสุกนาฏกรรม เพราะสายฟ้าเคยคิดที่จะนำเงินที่เก็บได้มาใช้เอง แต่สุดท้ายก็เอาไปแจ้งตำรวจ 5. การสร้างตัวละคร เป็นการสร้างตัวละครให้สมจริง ถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นตัวแทนความคิด 6. การสร้างลักษณะนิสัยของตัวละคร บอกลักษณะนิสัยของตัวละครโดยการกระทำของตัวละคร 7. แนวคิดของเรื่องคือ ผู้ที่มีความซื่อสัตย์ย่อมมีคนชื่นชมและมีค่าตอบแทนเสมอ 8. ฉากของเรื่องคือ โรงเรียน ถนนหน้าตลาด บ้าน โรงพัก 9. กลวิธีการใช้ เป็นการบรรยายโดยผู้แต่งเรื่อง และมีบทสนทนาของตัวละคร 10. การใช้ภาษาในบทสนทนา เป็นการใช้ภาษาแบบสมจริง สอดคล้องกับเนื้อเรื่องและตัวละคร ใช้บรรยายโวหาร พรรณนาโวหาร เช่น เสียงกริ่งดังกริ๊งกริ๊ง สุดท้ายนี้ ดิฉัน นางสาวพันศิริมาหาร ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ